ไม่ว่าจะเป็นนิยายวายหรือนิยายชายหญิงอะก็ยังใช้แบบว่าความรู้สึกของตัวละครมากกว่าที่เขาจะเป็นเพศไหนอย่างเงี้ยค่ะต้องพูดถึงเรื่องสมสมรสเท่าเทียมมาเนาะเพราะว่าเวลาเขียนนิยายวายไปเขียนนิยายไปเรื่อยๆเราต้องไปแต่งงานต่างประเทศอย่างเงี้ยต้องเขียนให้ตัวละครไปแต่งงานต่างประเทศก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปแป้งก็คาดหวังว่าเรื่องนี้มันจะมันจะผ่านสักทีผ่านแบบสามารถบังคับใช้ได้อย่างจริงจังได้แล้วอะค่ะสักที การเขียนนิยายของแป้งเริ่มจากการอ่านนิยายค่ะ มีช่วงที่แป้งอยู่ มัธยมตอนต้นมหนึ่งมสองมสามนี่แหละ ซึ่งเราอ่านนิยายเยอะมาก แล้วแบบความเร็วในการอ่านอ่ะมันก็อ่านได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งแป้งเคยอ่านได้สามเรื่องสี่เรื่องอย่างนี้เลยแล้ว มันเหมือนหมดเรื่องที่จะอ่านแล้ว แล้วเราก็มีความคิดว่าเราอยากอ่านเรื่องแบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แป้งก็เลยเริ่มเขียนเรื่องแบบที่ตัวเองอยากอ่านลองดูว่าเออมันจะเป็นยังไง แล้วก็เลยเอาไปลงที่เว็บค่ะสำนักพิมพ์ก็เลยมาติดต่อ อันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า มาเริ่มเขียนแบบจริงจังขึ้นเรื่อยๆ นิยายวายอะช่วงนั้นคนยังอ่านไม่เยอะอะค่ะ กระแสมันก็ยังไม่มาเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มแล้ว แล้วคิดว่าเออถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำให้มันต่อยอดขึ้นมาได้ แป้งมองว่าแต่ละเพศอะมันเท่ากัน แล้วทุกวันนี้นิยายวายคนก็กำลังรู้จักมากขึ้นแล้วด้วยเหมือนกัน แป้งก็เลยคิดว่าเออถ้าด้วย mindset เราที่คิดว่าเพศแต่ละเพศมันเท่ากัน แป้งอะให้ความสำคัญ กับความรู้สึกของตัวละครมากกว่าอย่างอื่น เราบรรยายว่าเขาเป็นผู้ชายมันก็เป็นเพียงลักษณะทางกายภาพอะค่ะ แต่ในลึกๆแล้วหรือหรือในความพื้นฐานของความเป็นคนเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับเหมือนกับทุกๆคนเหมือนเหมือนกับทุกๆเพศเขาก็รู้สึกเท่าๆกันเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นนิยายวายหรือนิยายชายหญิงอะก็ยังใช้แบบว่าความรู้สึกของตัวละครมากกว่าที่เขาจะเป็นเพศไหนอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าไม่ได้คาดคิดดีกว่า ในส่วนตัวแป้งแป้งคิดว่ามันไม่เหมาะจะทำเป็นซีรีส์แต่พี่ที่ติดต่อมาเขาก็บอกว่ามันสามารถทำได้เดี๋ยวเราสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการปรับบทนะแป้งก็คัดบทไป <laughs> เหมือนเหมือนในนิยายที่แป้งคัดไปให้พี่เขาปุ๊บแล้วพี่เขาอะมีทีมเขียนบทใหม่มีมีทีม production ใหม่อย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นคนละทีมกับที่เคยทำอะเนาะแป้งก็เลยไม่ได้มีส่วนร่วมในการแบบว่าไปปรับเป็นคำนี้คำนี้ แต่พี่เขาบอกไหมก็คือพี่เขาส่ง draft กลับมาให้ draft แรกหลังจากอ่านของเราไปอะพี่เขาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแก้เป็นแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พอบทออกมาแล้วก็เออเห็นพร้อมทุกคนที่ว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจนะที่มันมีคนที่ชอบอยู่อยู่ค่ะดีใจที่เป็นอีกมุมมองหนึ่งเป็นอีกการนำเสนอหนึ่งค่ะออกไปเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งที่ได้ออกไปเทรนโลกอะไม่ได้คิดเลยเราคิดว่าเออถ้าถ้ามันมีคนดูอะมันก็มันก็ถือว่า success แล้วถ้ามีน้องมีแฟนคลับหรือนิยายเป็นที่ถูกพูดถึงมากขึ้นแล้วพอมันได้ไปถึงขั้นเทรนโลกเนี่ยมันก็หมายความว่าคำว่ากลรักรุ่นพี่อะเป็นคำที่เออมันไปขนาดนั้นแล้วนะอย่างเงี้ยก็ดีใจแต่แต่ก็ไม่ได้คาดคิดค่ะทั้งน้องหยิ่นแล้วก็พี่วอร์น่ะคือเป๊ะมากแล้วก็เลยแบบอืมมันก็อย่างที่แฟนคลับว่าแหละว่าเป็นแบบเหมือนชีวิตจริงของเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนั้นเป็นพัฒนาการที่ดีที่เราเองก็แบบได้เห็นแล้วก็เออดีใจอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้อะคือนอกจากเรื่องการแข่งขันที่มันสูงขึ้นแล้วอะมันยังมีพล็อตเรื่องมีอะไรที่เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากขึ้นเราก็ต้องปรับตัวให้ทันแป้งคิดว่ามันคือความเท่ากันในในทุกๆมิติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรก็ตาม มันเราควรที่ไม่ควรจะไปด้อยค่าไม่ว่าจะเพศไหนหรือว่าเป็นใครแล้วก็ไม่ควรจะไป treat ให้จนจนเขารู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะควรปล่อยให้มันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติไปเลยแป้งต้องพูดถึงเรื่องสมสมรสเท่าเทียมอะเนาะเพราะว่าแป้งอยากให้เขาได้รับสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรสให้มันแบบถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับใดๆเพราะว่าเวลาเขียนนิยายวายไปอะเขียนนิยายไปเรื่อยๆเราต้องไปแต่งงานต่างประเทศอย่างเงี้ยต้องเขียนให้ตัวละครไปแต่งงานต่างประเทศก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปคิดว่าถ้าเป็นนิยายชายหญิงอะเราสามารถเขียนซีนที่ไปแต่งงานจดทะเบียนเลยที่ว่าการอำเภอใดๆได้เลยอย่างเงี้ยแต่พอเป็นนิยายวายแล้วต้องมีความแบบจะแต่งกันเหรอจะจะเป็นอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงอะก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แป้งก็คาดหวังว่าเรื่องเนี้ยมันจะมันจะผ่านสักทีผ่านแบบสามารถบังคับใช้ได้อย่างจริงจังได้แล้วอะค่ะสักทีเองมันคือชีวิตของเขาสองคนที่ที่ก็ควรจะถูกรองรับทำไมเขาไม่ได้มีสิทธิ์ในการแต่งอย่างเงี้ยมันก็คือความความเศร้านิดนึงอยู่ที่ต้องลงทุนขนาดนั้นเลยนะกับการแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ